ยิ้มรับสู่ความขม สู้งานเพื่อหวังสร้างตน แต่ด้วยหรือน้อง ถึงน้องกับแพ้ แต่ว่าความรักไม่มอง มองหนุ่มลุ่มแนบนอน
ขุดก็ได้เนี่ย ขุดตรงนั้นเนี่ย ใครอะ พอยังอ่ะ พอแล้วขึ้นมา
เมื่อยังอ่ะ
เออ ขึ้นมา ก็กลัวอ่ะลงนะ
โอ้ย จัดครัว
ช่วยอะน้องวะ ช่วย ช่วย
น้องช่วยใครอะ จะเห็นนี่แล้ว แล้ว รอไหม เป็นไงแล้ว
จังเย็นจิตอ่อนเทวี ต้องมาโดนรอบทิ้งจากคนรัก ได้รู้จักรักเราเฝ้ายายี มีปัญหา
เอาไปไหน
มาหลายปี ทุกสิ่งที่ผ่านมาละอาใจ เขาไม่ได้คนอื่นไม่ได้ด้วย แทบจะม้วยชีวาน้ำตาไหล คนกับอ่อนย้อนมา ชาติที่แล้ว สิงห์บุรีคือที่ตั้ง ที่มุ่งหวังทั้งกำหนดจิตสดใส ชำระ ชมน้องโนรา กล่อมวิวาห์งานแต่งโนรา
All right, everyone has been coming to the final stage.